น้อง แทนในทรงผมใหม่
เข้าไปค่ะปลาลุง
สวัสดีครับป้าลุงจ้ะเมื่อวานนี่พี่น้อง
เออ
เมื่อวานนี่ชื่อเพิ่นพากันตัดผมกับเสี่ยวเพิ่น อืมความแสบ พากันตัดทรงไผทรงมัน เออ ตัดทรงไผทรงมันแล้วก็พากันได้ทรงเลยเอิน
อ๋อ
หล่อไผหล่อมัน อืม อ่าห้ามให้ให้พ่อให้อันน่ะหายห้าม เห็นอยู่ห้างมิดนะ เด้นะ
เออมันเห็น
เด้พี่น้อง ห้าง
นั่นบอกแม่ นั่นนั่นบอกแม่
ห้างมิมพี่น้องเออให้พ่อให้ค่ะมันมี
อ๋อทำเห็นทุกกัดแม่
ให้พ่อขึ้นเอาหายโลด เอออุ้ยห้างมักใหญ่เด้อค่ะ เฮ้ย วัน มาปะคือเว้นพอของแทนมัน อืมกับอัน
แม่มันทำตาดีไหมแม่
อันนั้นพักกระโดดกำลังเป็นเป้าพี่น้อง
แม่มันทำตาดีไหม
ตาดีปะ
แม่มันทำอยากกินไม่ดี แม่รู้ว่ามันร่นหมดแล้วหลังเห็น
เออให้พ่อมาให้พ่อขึ้นเอาให้
ไม่มีคนเอาแล้วมั้ง
เอาใช่เรื่องดีนะ บอกว่าพ่อขึ้นมาผู จะขึ้นมาหอดใจเลย เฮ้ย อ้าวโมเมนต์ตัว เอา จ้า อ๋อมาหาแฟนแหย่ไข่มดแดง แล้วลุงหาอะไรจ๊ะ ฮะ
แม่มาเห็นงูด้วย มันเป็นงูอยู่แถวนี้ มันเป็นงูตรงนั้น
มาเจอคนพี่น้อง คิดว่าพ่อน้องแทนบ่ได้เพราะว่าเป็นพ่อน้องแทน
มันก็ได้
จ๊ะ แย่แถวนี้แหละจ้ะ หรือว่าอยู่ฝั่งคลองฝั่งโน้น ลุงหาอะไรนะจ๊ะ หาผึ้ง เอาไปทำอะไรอ่ะ ผึ้งเอาไปทำอะไร แล้วรังนิ่มมาไหม รังนิ่มมาไหม รังเล็กๆอ่ะ แล้วเห็นแล้วเจอไหมจ๊ะ อยู่ไหน ไหนขอดูหน่อย คิดว่าลุงหาอะไร ใส่เสื้อแดงเหมือนกันกับแฟนหนู รังใหญ่ไหมจ๊ะ
รังใหญ่ๆไอ้หัวมี
ไหน
โอ้ยตรงต่ำนู่น จะดูไง
จะดู
ไม่ได้เอามีดมาที่เอามีดมาก็เอาเลย เดินมาดูน้ำที่หวานแหเดิน
อ๋อ อ๋อ หว่านแห
มาดูมาดูเคยมาหว่านตรงนี้ทุกปีเลย
ได้ไหมจ๊ะ
ใช่ปลานิลมีเมฆแบบ
อ๋อ แฟนหนูไม่กล้าลงไปเลย แฟนหนูไม่กล้า
มัน
กลัว
น้ำมันดำไอ้แหนมันเยอะข้างล่าง
อืม
โอ้โห
อ๋อ
แหนมันอยู่ข้างล่างเยอะ
สบายเลย
อ๋อ
นอนสบายจริงนะ
แย่ไข่มดแดงก็พอได้อยู่ไข่มดแดงได้นี่
โอ้วันนั้นมาแย่ยังไม่ตรงยังไม่ใหญ่เลยจ้ะ จ้ะ ก็เลยฝนตกหลายวันแล้วก็เลยมาลองดู
อุ้ย อุ้ย
เพิ่นมาหารังผึ้งพี่น้องหารังผึ้ง
พลังพุ่ง
แล้ววิธีเอานี่เอายังไงจ๊ะ
ยาพ่นเอาเลย
อ๋อ ยาพ่นเอาเลย
เออยาพ่นแล้วก็มีมีกัดอะ
อ๋อ
ยังเฮิงบอก
อ๋อ นี่ไงรังมดแดง
อืม ถอนมันนั่นไง
จ๊ะ
ถอนมันกันเลย
ไม่จ้ะ หนูรีด หนูรีดนมตรงฟาร์มเนี่ย ฟาร์มเฮียเบนซ์เนี่ยจ้ะ
อ๋อ เรื่องดีรังไม่ใหญ่ โอ้ยหัวมันดีนะแต่ รังไม่ค่อยมีรังใหญ่มันเกสรไม่ค่อยมีเนี่ย เนี่ยดูดิ
อ๋อ บ้านหนูเรียอ๋อ บ้านหนูเรียกว่า อันนี้ไม่ใช่รังผึ้ง
เนี่ย
บ้านหนูเรียกว่าหังรังนิ่ม
เออเนี่ยมันรังใหญ่ถ้ารังใหญ่ที่ว่าตัวใหญ่รังขนาดนี้มันเนี่ย รังไม่ใหญ่ดูดิมีแต่รังขนาดนี้อ่ะ
หนูก็เห็นอยู่ดูดูเดินมาเมื่อกี้อะ
ใช่ไหม
ต้นไม้อะ
เหรอ
จ้ะ
เนี่ยมีแต่รังขนาดนี้ รังไม่ใหญ่โอ้เธอ มันไม่มีเกสรมันมีเกสรโอ้รังใหญ่ตรงหัวนี่ตันปิ๊กเลยอ่ะ
อ๋อ หนูจะให้แฟนหนูขึ้นไปเอามากินอยู่
เนี่ย น้ำหวานดีนะ
จ้ามันหวานดีอ่ะหนูหนูเดินมาตรงนั้นมองเห็นพอดีอยู่ต้นไม้ สูง
เออ เดี๋ยวเรามาเรื่อยๆอันนี้อยู่โรงเรียนเนี่ย
อ๋อ
อยู่ทางบ้านเลยนี่แหละบ้านเจ๊นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ มันมันดีอะไรอะจ๊ะลุง
ใกล้ๆกันเลย
เพิ่นมาหาหักไม้พี่น้องเออหาหางนิ่มพี่น้อง พี่น้อง
ลาง บักไง
เออ มาเหมือนนะบ่ท่านได้มีค่ายมีห้างมันซับมาเหมือน ห้างอยู่เทิงไปเจ้าสิเทิงติเท้า
อืมอยากนอนแล้วแม่มังหาอยากนอนแล้วนี่แม่
ห่วยอยากนอนได้นอนเว้นเลย แผนการ แตกเบิดพอเพิ่นแย่แช่นี่นะพี่น้องเอ้ย ยามได้นะแตกตลอดเลย ไม่แสบ่ถึง
แต่กายยังไม่รีนังคิดก็เสียว
แผนกะนี่มาเล่นกับเสียเมื่อวานนี่ก็พากันตัดผม จะได้หัวโหลนนั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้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  โอ้ โอ้พี่น้องใครตื่นก็มีได้พี่น้องไปไปพี่น้อง เฮาแล้วงานก็
ไปพี่น้องลูกเถอะ
ก็ลุยพี่น้องแต่ว่างานก็ยังอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องยังเกลือแพะพี่น้องเลย
เออปากคอบอกหล่อน
โอ้ พากันกินข้าวอิ่มแล้วพากันมา หิวข้าวจนสั่นเลยก็เลยพากันมา
โอ้ ไปตัวนี้
อืมแดกเป็นแดก หัวก็มีพอพอบ่เอา โอ้ยขวามซะเฮ้ย อืมพี่น้องอยู่สัวเลย อือหือ เสียอย่างเดียวพี่น้อง
จะมาได้
เสียอย่างเดียวเด้
ไม่มีแล้ว
เสียให้พ่อเพิ่นค่อยๆเด้อติบ่นี่บ่ โอ้ยพี่น้องอ้าว ใส่เฮ้ย ให้ เอฟ ซี เบิ่งดูพี่น้องจุดสิเครื่องคู่แล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งแม่ทั้งไข่ คันแย่ใส่ในนี่แม่มันตายพี่น้องเอ้ยแม่แม่มันตายใส่ในมัน เวลาเฮากวนแล้วมันยาก เลาะเบิ่งพังพุ่นน้ำเฮ้ย ค่ำเติบไปเลยพี่น้อง ตะเวนจุดสิตกดินมาประมาณ เมื่อนี่ก็แล่นใส่แพะอีกได้นี่ แพะท่านได้เกลือ เอออืมน้ำ อันนี้บอนสนามมัน เขานะพี่น้องบอนสนามมันอหย่าง สนามรถแข่งเขาพี่น้อง สนามรถแข่ง เมื่อเมื่อทั้งต้นกระโดนเด้อให้ไปเก็บเอานะมัน ในโกข้อนี่เฮ้ยมันบ่มีแมงแข้งบ่เฮ้ยมันใบอ่อนนั่นนี่เฮ้ย บ่ได้มาหาเยื่องเบิ่ง พอได้เมื่อต่ำแจ้วบ่จัก ต้นแมงแกะต้นอันข้อลายแท้ๆ จะว่ามันมีอยู่เฮ้ย มีแต่ให้พ่อเพิ่นแย่ที่พี่น้องเฮาแย่ แย่แล้วเฮาสิได้กินหลายโพดพี่น้องเอ้ย มันคือหยังมันดอกมันบ่นี่เฮ้ย ฮะ ป้าดพี่น้องดอกข้อโกข้อยังคือกระดักกระดอแท้อันนี้ ป้าดดอกมาข้อ ยำยุ่ยำย่างอยู่เนาะคือสิดก อืมคันอยู่ต่อคันเฮาอยู่ เฮาซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย ป้าเมื่อค่ำเลย ไปทางพุ่ง รอบไปทางกกอันอัน
ของหลักคือแล้ว
เอาอันค่อยได้กระโดนพักกระโดน
แม่ไข่ มุดแตง
เมื่อกินกับ
มุดแตงจริงไหม
เมื่อกินกับ
นี่ก็คือบอกเก็บมา
อ้าวก็คิดว่าเจ้าสิเลาะไปทางนั้นอีกเลย
เจ้ามา
อือหือบ่ต้องไปไกลค่ะ นี่แหละพี่น้องตัวกระโดนอยู่ลุ่มนะมันกำลังเป็นอันนั้นได้เฮ้ยเป็นเป้าบ่แม่น เป็นเป้าพี่น้องอันนี้ก็เป้ามันก็มีนี่พี่น้อง โอ้ยว่าสิย่างลงลุ่มพู โอ้ยพี่น้อง
แม่ แม่มันหาอยากกินหมากนั่นนะแม่
เก็บเลยลูก หมากอะไร
ไม่เมื่อกี้แม่เห็นนั่นน่ะ
โอ้ยนี่แดะนี่พักอันนี้พี่น้อง
แม่มาหา
อ่ะเด็ดเด็ดเก็บช่วยแม่เร็ว
แม่มาหาอยากกินหมากนั่นน่ะ
มันกินบ่ได้ลูกหมากมันกินได้แต่ใบมัน
ใบมัน
อืม โอ้ยพี่น้อง
แม่มาทำโคกกินเลยเด้อ
กินดูแลใบมันนะ
อืม
อือ มากินกับก้อยไข่มดแดงค่ะพี่น้อง
อืมอร่อยแม่ อร่อยจริง
ไข่มดแดง มาอยู่นี่ก็จะได้กินก้อยไข่มดแดงอยู่นะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย อีกไม่นาน โอ้ นี่พี่น้องเอาตัวนี้บัดนี้ โอ้ยอ่อนคักอะไร อยู่บ้านเฮานั่นได้พี่น้องผักกระโดน
เอาปลามา
ผักกระโดนแดงอัน
มันก็เอาไว้นี่อ่ะดิ
ไปลูกไปมาไป ไป เราเบิ่งเราส้มพี่น้องว่ามันสิได้หน่อยได้หลายซำใดพี่น้อง
ไปดู
ปิ้ว นี่พี่น้อง ได้หลายเติบได้พี่น้องเมื่อว่ายังหลายเนาะพี่น้องอืม ผสมกับแม่มันเฮาก็สิได้เลือกต่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ ว่ายังหลายเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมช่อง น้อง แทนเนาะฝากไลค์ฝากแชร์บรรยากาศก็หนาวเย็นพี่น้องเอ้ย ลมหนาวเย็น ลมหนาวเย็นวีวีวี ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมช่อง น้อง แทนฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทนเด้อขอขอบคุณลวงหน้า ป่ามันเขาก็เถอะไปเบิดแล้วพี่น้องแปนหูแปนตา